แบบนี้นะ ผมเลือกที่จะโดดเดี่ยวบนเส้นทางที่ผมเลือกเดิน ดีกว่าไปเป็นส่วนเกินบนเส้นทางเดินของใครบางคน แหมคมคาย พอได้ยินแล้วก็เอามาพิจารณาต่อว่า เลือกที่จะโดดเดี่ยวบนเส้นทางที่เราเลือกเดิน ดีกว่าไปเป็นส่วนเกินบนเส้นทางเดินของใครบางคน จริงๆอะคนเราทุกคนนะโยมนะคือคนที่มีทัศนคติตรงกัน นะภาษาสมัยใหม่ใช้คำว่าเคมีตรงกัน นะศีลเสมอกัน ก็หายากอยู่นะ คือมองไปรอบตัวเนี่ยคนแต่ละคนเนี่ย เราเห็นนิสัยเขาต่างๆกันทั้งนั้นเลยแต่เขาก็ใช้ชีวิตร่วมกันได้ ด้วยการปรับเข้าหากันในมุมที่บางคนพร่องเรื่องนี้เกินเรื่องนี้ก็พยายามปรับจูนเข้าหากันจนกลายเป็น มีหลายอย่างที่พอไปด้วยกันได้มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์เต็มร้อยสมดุลเต็มที่แต่ก็พอไปด้วยกันได้นั่นแหละ แต่ก็พิจารณาตรงนี้นะโยมว่า เลือกโดดเดี่ยวบนเส้นทางที่เลือกเดินดีกว่าไปเป็นส่วนเกินบนเส้นทางเดินของใครบางคน ก็คือ การที่เราจะต้องอยู่ในหมู่คณะของคนที่มีความเห็นไม่ค่อยตรงกันกับเรา คนไม่ดีเนี่ยเขาก็คงมองคนที่ดีว่าเป็นส่วนเกิน นะส่วนคนดีก็มองว่าคนไม่ดีเป็นส่วนเกินเพราะว่า มีหลายอย่างที่เข้ากันไม่ได้ นะก็เลยกลายเป็นส่วนเกินของกันและกัน แต่เมื่อเราอยู่ นะเมื่อจำเป็นต้องอยู่ในหมู่ของคนที่ไม่ดีรู้อยู่แก่ใจว่าคนกลุ่มนี้ไม่ดียังไงก็ไม่ดี ก็ขอให้ยึดมั่นในหลักของการที่ เดินโดดเดี่ยวบนเส้นทางที่เราเลือกเดินคือเราเลือกเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง นะเขาคอร์รัปชันเขาโกงกินเขา เบียดบังอะไรก็ตามทีแต่ถ้าเรายังมั่นคงในหลักการ นะของเราอยู่ต่อให้อยู่ในหมู่คณะเขาซึ่งบางทีมันก็ดิ้นไม่หลุดนะมันมันออกจากวงนั้นไม่ได้มันจำเป็นต้องทำงานอยู่ตรงนั้น ก็ขอให้ ยึดมั่นบนเส้นทางเดินมันอาจจะโดดเดี่ยวมันไม่เหมือนใครก็จริง นะไม่เหมือนเขาเป็นแกะดำเป็นแกะขาวเมื่อเขาเป็นแกะดำเราเป็นแกะขาวเมื่อเขาเป็นแกะขาวเราเป็นแกะดำมันไม่เหมือนกันอยู่เนี่ย ก็ต้อง นะใช้วิธีการคือยังต้องมั่นคง บนเส้นทางเดินอุดมคติอุดมการณ์ยังต้องมั่นคง แล้วก็ใช้ชีวิตไปมันอาจไม่สมบูรณ์ไม่ไม่สมบูรณ์ที่สุดนะแต่มันก็คงจะได้ เพราะบางทีก็เลือกที่จะอยู่ในจุดที่เรายืนไม่ได้จำเป็นต้องไปยืนในจุดของเขา แต่เมื่อจำเป็นต้องอยู่บนเส้นทางของเขาก็ขอให้เป็นเรา เป็นเราในเส้นทางของเขา ก็คงพออยู่ได้มั้ง นะก็ขอเป็นข้อคิดสักเล็กๆน้อยๆโยมลองไปพิจารณาต่อแล้วกันอาตมา กำลังพิจารณาอยู่ยังไม่จบเรื่องนี้นะก็ขอ นะพิจารณาเรื่องนี้เลือก โดดเดี่ยวบนเส้นทางที่เราเลือกเดินดีกว่าไปเป็นส่วนเกินบนเส้นทางเดินของใครบางคน ขอเจริญพร